ถ้าพูดถึงลำโพงที่ทั้งดีไซน์สวยและก็เสียงดี ชื่อของ HarmanKardon Onyx นี่ต้องขึ้นมาเป็นระดับต้นๆเลยใช่ไหมครับ มันเป็นเหมือนไอคอนไปแล้ว แต่พอรุ่นล่าสุดอย่าง OnyxStudio8 ออกมาเนี่ยสิคำถามตัวโตๆมันก็ผุดขึ้นมาเลยว่า เอ๊ะ มันคือการอัปเกรดแบบก้าวกระโดดจริง ๆ หรือว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตาทางการตลาดกันแน่ วันนี้เราจะมาผ่าพิสูจน์กันให้เห็นจะๆไปเลยครับ เอาละครับ นี่คือแผนการของเราในวันนี้ เราจะไล่ดูกันตั้งแต่ดีไซน์ ไปวัดกันที่เรื่องเสียง แกะกล่องฟีเจอร์เด็ดที่เขาว่ากันว่าล้ำอย่าง Self Tuning แล้วก็ขุดคุ้ยจุดอ่อนที่ยังแก้ไม่หายสักที สุดท้ายเราจะได้รู้กันว่า สรุปแล้วมันน่าอัปเกรดหรือเปล่า หรือเก็บเงินไว้ดีกว่า โอเค มาเริ่มกันเลย บนเวทีของเราวันนี้มีคู่ชก 2 ตัวครับ มุมแดง น้องใหม่ล่าสุด OnyxStudio8 ที่มาพร้อมกับคำโฆษณาสุดหรู ส่วนมุมน้ำเงิน ก็คือรุ่นพี่อย่าง OnyxStudio7 ที่เก๋าเกมอยู่แล้ว แถมตอนนี้ราคาก็น่าคบหาสุดๆ ไปเลย นี่แหละครับ โฉมหน้าของ OnyxStudio8 สวยเหมือนเดิมเลย เขาชูจุดเด่นเรื่องใหม่คือการใช้วัสดุรักโลกนะครับ เป็นพวกพลาสติกกับโพลีเอสเตอร์รีไซเคิลและที่สำคัญคือมีฟีเจอร์เด็ดที่เขาโปรโมทหนักมาก นั่นก็คือ Self Tuning ที่บอกว่าจะปรับเสียงให้เข้ากับห้องที่เราอยู่ได้แบบอัตโนมัติเลย แต่ประเด็นนั้นอยู่ตรงนี้ครับ ในขณะที่ตัวใหม่เปิดตัวมาตัวเก่าอย่าง Onyx 7 ที่ดีกรีไม่ธรรมดาเลยนะ ได้รางวัล Red Dot Design Award ด้วยซ้ำ ตอนนี้ราคามันลงมาเยอะมาก นี่ถึงขนาดมีคนใน Reddit ไปเจอของใหม่แกะกล่องในราคาแค่ 99 ดอลลาร์เองนะ โอ้โห แล้วแบบนี้จะจ่ายแพงกว่าไปเพื่ออะไรล่ะจริงไหม มาต่อกันที่เรื่องดีไซน์กันบ้าง เอาจริงๆนะครับ ถ้ามองแว็บแรกนี่เหมือนเล่นเกมจับผิดภาพเลย คือมันแทบจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ แต่ถ้าเราซูมเข้าไปดูดีๆเนี่ย มันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ต่างกันอยู่ แล้วก็เป็นจุดที่สำคัญซะด้วย แน่นอนครับว่าดีไซน์ยังคงเป็นหัวใจหลักของซีรีส์นี้อยู่แล้ว เขาไม่ได้ออกแบบมาให้เป็นแค่ลำโพงอะครับ แต่มันคือของแต่งบ้านชิ้นหนึ่งเลย สวยหรูดูดี วางตรงไหนของบ้านก็ลงตัวไปหมด อย่างตัว OnyxStudio8 ก็มีสีใหม่ๆมาให้เลือกด้วยนะ ทั้งสีแชมเปญ สีน้ำเงินเข้ม แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์หูหิ้วอลูมิเนียมเอาไว้เหมือนเดิม อ่ะ แต่พอเรามาลงลึกดูสเปคในตารางเทียบกันนี่สิครับ มันมีอะไรแปลกๆอยู่นะ อย่างแรกเลย Onyx 8 หนักกว่านิดนึง tweeter ให้มันเล็กลงจาก 25 มิลลิเมตรเหลือ 20 มิลลิเมตร แล้วที่พีคที่สุดคือยังไม่กันน้ำเหมือนเดิมทั้งๆที่รุ่นเก่ากว่าอย่าง Onyx 6เนี่ยเขาเคยกันน้ำได้นะ เอ๊ะนี่มันเหมือนจะถอยหลังลงคลองหรือเปล่า พอเห็นสเปคแบบนั้นแล้วหลายคนอาจจะเริ่มสงสัยว่า อ้าว แล้วเสียงมันจะดีขึ้นได้ยังไง คือประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ความแตกต่างที่แท้จริงของ 2 รุ่นนี้ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวฮาร์ดแวร์ข้างใน แต่อยู่ที่การปรับจูนเสียงด้วยซอฟต์แวร์ล้วนๆเลย เรามาลองฟังเสียงของรุ่นพี่อย่าง Onyx 7 ก่อน คือเสียงเขาเนี่ยหลายคนบอกว่ามันค่อนข้างจะ flat flat เรียบๆไปหน่อย คือมันใสคมชัดนะ แต่มันเหมือนนักเรียนดีเด่นที่นั่งนิ่งๆอะครับ ไม่ค่อยมีสีสัน หรืออย่างที่นักรีวิวท่านหนึ่งเขาสรุปไว้เลยว่า มันขาดชีวิตชีวา ทีนี้พอมาเป็น Onyx 8 โอ้โห คนละเรื่องเลย เขาปรับจูนเสียงมาใหม่หมดจดเลยครับ เสียงมันจะนุ่มขึ้น อุ่นขึ้น ฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลาย สบายหูมากขึ้น คือมันมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะมากจริง ๆ จุดที่เปลี่ยนไปแบบได้ยินชัดที่สุดเลยนะครับ คือเรื่องเบสนี่แหละ คือในรุ่น 7 เนี่ย ถ้าเราเปิดเบาๆ เบสมันจะบางๆหน่อย ต้องเร่งเสียงดังขึ้นเบสถึงจะมา แต่ใน Studio 8 ไม่ต้องเลยครับ เปิดเบาๆ ก็ได้ยินเบสที่นุ่มลึกอิ่มมาก คือเขาจูนมาให้เหมาะกับการฟังในบ้านแบบชิลๆมากขึ้น เอาละครับ และการเปลี่ยนแปลงเรื่องเสียงทั้งหมดนี้ มันก็พาเรามาสู่พระเอกของงาน นั่นก็คือฟีเจอร์ Self Tuning ที่ HarmanKardon เขาบอกว่านี่แหละคือเหตุผลที่ทุกคนต้องอัปเกรดมาเป็น Onyx 8 คำโฆษณาเขาว่าไว้อย่างนี้นะครับ คือใน Onyx 8 เนี่ยมันมีไมโครโฟนคู่ใส่เข้ามาใหม่ พอเราเปิดเครื่องปุ๊บลำโพงมันจะฟังเสียงสะท้อนในห้อง แล้วก็ปรับเสียงของมันเอง ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนั้นๆ โดยอัตโนมัติเลย ไม่ว่าจะวางไว้มุมไหนของห้อง เสียงก็จะออกมาดีที่สุดเสมอ ฟังดูเหมือนเวทมนต์เลยใช่ไหมครับ แต่ความจริงมันก็คือความจริงครับ พอมีคนเอาไปทดสอบแบบจริงจังทางเทคนิค ผลที่ได้มันน่าตกใจมาก คือไม่ว่าจะเอาไปวางในห้องที่เสียงทึบๆ ไม่มีเสียงสะท้อน หรือห้องที่เสียงก้องๆ ทั้งรุ่น 7 และรุ่น 8 ให้ผลเหมือนกันเดะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือการปรับจูนอะไรเกิดขึ้นเลย อ้าว เรื่องนี้มันเลยสรุปได้ง่าย ๆ เลยครับว่าไอ้ฟีเจอร์ Self Tuning เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่การปรับเสียงตามสภาพแวดล้อมแบบเรียลไทม์อย่างที่เราคิดกัน แต่เสียงที่มันดีขึ้นเนี่ย มันมาจากการที่เขาปรับจูนเสียงพื้นฐานของลำโพงมาใหม่ตั้งแต่โรงงานแล้วต่างหาก คือมันดีขึ้นเพราะการจูน ไม่ใช่เพราะเวทมนต์ โอเค เราพูดถึงข้อดีกันไปเยอะแล้ว ทีนี้มาดูด้านมืดกันบ้างดีกว่า มาดูกันที่จุดอ่อน หรือจะเรียกว่าส้นเท้าของอะคิลิสของลำโพงซีรีส์นี้เลยก็ได้ ซึ่งเป็นปัญหาเดิมๆที่แก้ไม่หายสักที เรื่องแรกเลยครับ แบตเตอรี่ในหน้าสเปคเขาเคลมไว้สวยหรูเลยนะว่า 8 ชั่วโมง ฟังแล้วก็โอเคนะ พกไปใช้นอกบ้านได้ทั้งวันสบายๆ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ใช่เลยครับ แบตเตอรี่ลูกจิ๋วขนาดแค่ 11.7 วัตต์ชั่วโมง ซึ่งเป็นขนาดเดียวกันเป๊ะกับรุ่น 7 เลยนะ มันใช้งานจริงได้น่าผิดหวังมาก มีรีวิวบอกว่าถ้าเปิดเสียงดังๆเนี่ย บางทีไม่ถึงชั่วโมงแบตก็หมดแล้ว แบบนี้จะเรียกว่าลำโพงพกพาได้ยังไงกัน แล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องแบตนะครับ ดูสิครับ เวลาชาร์จก็ตั้ง 5 ชั่วโมง ยังไม่กันน้ำเหมือนเดิม ทั้งที่รุ่นเก่ากว่าเคยทำได้ น้ำหนักก็ดันเพิ่มขึ้นอีก แล้วที่สำคัญคือ ไม่สามารถเอาไปจับคู่เป็นสเตอริโอกับรุ่นเก่าอย่าง Onyx 7 ได้ด้วยนะ คือมันเป็นข้อด้อยที่น่าผิดหวังมากสำหรับลำโพงราคาระดับนี้ เอาละครับ หลังจากที่เราพาพิสูจน์กันมาทุกซอกทุกมุมแล้ว ก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่ทุกคนรอคอย สรุปแล้วจะอัปเกรดไปรุ่น 8 หรือจะประหยัดเงินซื้อรุ่น 7 ดี คำตอบมันชัดเจนมากครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นคนฟังแบบไหนเลย ถ้าส่วนใหญ่ฟังเพลงในบ้านเปิดเสียงไม่ดังมาก อยากได้เสียงเบสที่นุ่มลึก และอาจจะได้ใช้ฟังก์ชัน Speakerphone คุยโทรศัพท์บ้าง Onyx 8 คือตัวเลือกที่ดีกว่าครับ แต่ ถ้าต้องการความคุ้มค่าสุดๆ ฟังเพลงเสียงดังเป็นหลัก ซึ่งเสียงมันแทบไม่ต่างกันเลย ไปที่ Onyx 7 เถอะครับ ประหยัดเงินไปได้เยอะ แล้วได้ประสิทธิภาพเกือบจะเท่ากันเลย เรื่องราวของ OnyxStudio8 ในวันนี้ มันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราได้คิดตามกันนะครับว่า ในยุคที่เทคโนโลยีใหม่ ๆ ออกมาล่อตาล่อใจเราทุกวันแบบนี้ เราควรจะเลือกจ่ายเงินเพิ่มให้กับคำสัญญาของฟีเจอร์ล่าสุดที่อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิด หรือจะเลือกคุณค่าของประสิทธิภาพที่พิสูจน์แล้ว และจับต้องได้ในราคาที่สมเหตุสมผลกว่า ก็น่าคิดนะครับ